สวัสดีครับวันนี้พบกับเพจ Kidhaithampen อีกวันหนึ่งนะครับก็ทักทายสมาชิกนะครับ วันนี้นะครับหลังจากไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับวันนี้มาในหัวข้อนะครับที่เขาเรียกว่า happy เลยนะครับที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาเขาเรียกว่ามาทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ย คำว่าที่ทำงานกับที่เที่ยวเป็นที่เดียวกันเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับก็ทักทายสมาชิกนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมีเขาเรียกว่า มีการทำงานนะครับยังไงให้มีความสุขนะครับซึ่งวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีแนวคิดนะครับในการทำงานที่มีความสุขก็จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่า ทำงานแบบไม่เหนื่อยนะครับทำงานแบบไม่เหนื่อยทำงานแบบสบายนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่สมาชิกนะครับสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ด้วยนะครับก็ขอดูนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็หลายท่านนะครับตอนนี้ที่เริ่มเข้ามาแล้วนะครับก็ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับก็แชร์ออกไปนะครับแชร์ออกไปนิดนึงนะครับเพราะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่อยากจะคุยกับสมาชิกมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้คุยเรื่องนี้นะครับมันจะส่งผลให้เราเนี่ยสามารถทำงานอีกอีกเขาเรียกว่า อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเครื่องมือในการทำงานนะครับ แนวคิดนะครับทำงานให้มีความสุขนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่า บางคนบอกว่าเราจะทำงานยังไงนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับเราจะเห็นคนที่เขาเรียกว่า ร่ำรวยนะครับทำไมเขาทำงานไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยนะครับทำงานแบบคือต่อเนื่องเลยนะครับไม่ไม่พักเลยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเขา เขามีแนวคิดที่ว่าวันนี้เนี่ยเขารักในสิ่งที่ทำนะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่รักมันก็เลยกลายว่า เหมือนกับ การทำงานของเขานะครับเป็นเวลาพักผ่อนของเขานั่นเองนะครับเพราะหลายๆครั้งนะครับที่ได้คุยกับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับได้สอบถามว่าทำไมลุยงานเยอะทำไม เหมือนกับทำงานแบบ น่าจะเหนื่อยอะไรอย่างนี้เนาะเรามองภายนอกนะครับแต่พอเราได้สอบถามจริงๆนะครับเขากลับมีความสุขนะครับในการที่ทำงานในการที่จะได้อยู่ที่ทำงานนะครับแล้วก็ การทำงานของเขานะครับก็เรียกว่ามันท้าทายชีวิตของเขาแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่า ทำแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยแล้วก็ทำให้มีความสุขไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำให้เขาเรียกว่า ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปว่าวันนี้เนี่ยที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกันนะครับแล้วก็แนวคิดนะครับทำให้เกิด เขาเรียกว่าทำงานให้เกิดมีความสุขนะครับก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับคนที่รักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักก็จะเขาเรียกว่าไม่เหนื่อยนะครับภูมิใจนะครับเพราะวันนี้ถ้าเกิดว่าเราเขาเรียกว่าวันนี้สมาชิกที่เข้ามาทำช็อปและแชร์นะครับสิ่งที่ได้อยู่แล้วแน่นอนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยคือหนึ่งสุขภาพนะครับ วันนี้ถ้าเกิดเราทำแล้วมีสุขภาพดีนะครับ เชื่อว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมีความสุขถูกไหมครับเพราะวันนี้ไม่มีไม่มีใครนะครับที่ ร่างกายเจ็บป่วยอยู่แล้วมีความสุขถูกไหมครับคนที่เจ็บป่วยอยู่นะครับเขามีความทุกข์อยู่นะครับวันนี้เรามาเจอช็อปไลแชร์นะครับเจอผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีแข็งแรงนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขไปไปขั้นหนึ่งแล้วนะครับต่อไปนะครับการได้ทำงานกับเพื่อนการได้ทำงานกับครอบครัวนะครับเราจะเห็นว่างานอื่นนะครับงานอื่นเนี่ยไม่สามารถจะ ทำกับคนที่บ้านได้ไม่สามารถกับจะทำกับเขาเรียกว่าไม่สามารถจะดึงครอบครัวเข้ามาเกี่ยวกับงานที่เราทำสมมติเราเป็นลูกจ้างประจำอย่างนี้ถูกไหมครับเราไม่สามารถจะดึงคนในครอบครัวนะครับมามาช่วยงานหรือมาทำงานหรืออ่ะ ไปไหนมาไหนด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยช็อปไลแชร์นะครับเป็นอีกงานหนึ่งนะครับสามารถ เอาคนที่บ้านนะครับสามารถเอาคนที่บ้านหรือเอาเอาคนที่ครอบครัวนะครับเอาคนในครอบครัวเนี่ยนะครับสามารถมาแจมการทำงานได้ด้วยหรือเอาคนในครอบครัวมาร่วมทำงานได้ด้วยนะครับนี่คือเขาเรียกว่าวันนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความสุขในการทำงานนะครับ ก็ทักทายสมาชิกนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราพบกันนะครับในหัวข้อที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกันนะครับก็เลยว่าวันนี้เนี่ยจะชี้ให้เห็นว่าวันนี้นะครับการทำงานกับช็อปไลแชร์นะครับ เราสามารถทำงานกับคนที่บ้านได้สามารถทำงานกับคนที่เรารักสามารถทำงานกับคนที่ก็เรียกว่าสมมติเราอยากมีเพื่อนนะครับเราอยากมีเพื่อนเราจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยนะครับ สมาชิกของช็อปไลแชร์นะครับก็มีผู้สูงอายุหลายท่านนะครับที่เข้ามาทำงานแล้วถามว่าวันนี้เนี่ย คนที่มีอายุเยอะนะครับวันนี้ครอบครัวมีพร้อมถูกไหมครับวันนี้บ้านมีรถมีนะครับครอบครัวมีแล้วนะครับแต่วันนี้สิ่งที่ ผู้สูงอายุเข้ามากับช็อปไลแชร์แล้วจะได้ก็คือนะครับได้เพื่อนได้สังคม นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นเขาเรียกว่าผู้สูงอายุหรือคนแก่ที่อยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะครับก็ทำให้จิตใจห่อเหี่ยวนะครับไม่มีลูกหลานมาเยี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมาทำกับช็อปไลแชร์นะครับก็จะมีเพื่อนฝูงนะครับมีเพื่อนฝูงคอยดูแลคุยเรื่องราวเดียวกันนะครับทำให้ชีวิตเนี่ย ของเราเนี่ยมีสีสันนะครับมีสีสันขึ้นแล้วก็ทำให้ชีวิตของเรานะครับไม่ห่อเหี่ยวนะครับสุขภาพของเราก็ดีขึ้นนะครับอันนี้คือในส่วนของเขาเรียกว่าความสุขนะครับที่ได้จากช็อปไลแชร์นะครับแล้วก็วันนี้นะครับในส่วนของเขาเรียกว่า งานที่เราทำวันนี้นะครับที่ที่มาที่ไปของหัวข้อที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกันนะครับ เราเนี่ยจะมีโปรโมชั่นในการท่องเที่ยวต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยจัดนะครับบางครั้งเนี่ยเราขายแต่โปรโมชั่นสินค้าอย่างเดียวถูกไหมครับแต่วันนี้เนี่ยเรามีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับก็คือเป็นโปรโมชั่นนะครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่า อ่าเป็นเป็นโปรท่องเที่ยวก็มีนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นขายทริปท่องเที่ยวเลยก็มีนะครับอย่างเช่นนะครับที่ขึ้นอยู่ในจอหน้าจอตอนนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า อ่าเป็นโปรที่ซื้อนะครับซื้อเพื่อท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับซื้อเพื่อท่องเที่ยวอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าสามารถจูงใจนะครับสามารถจูงใจแล้วก็สมาชิกเนี่ยสามารถเอาไปแนะนำ ไปแนะนำใครครับไปแนะนำคนที่อยากจะท่องเที่ยวนะครับที่เขาทำงานแล้วก็อยากจะ มีความสุขกับการท่องเที่ยวนะครับ หลายคนวันนี้เนี่ยการท่องเที่ยวเป็นความสุขอีกความสุขหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็สามารถนะครับไปนำเสนอนะครับกับลูกค้าที่ชอบเที่ยวอย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็จะมีโปรโมชั่นที่สามารถไปแนะนำธุรกิจนะครับเขาเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราแล้วนะครับเขาซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์จากช็อปและแชร์นะครับ แต่เขาเนี่ยมีสิทธิ์ได้ไปเที่ยวด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลรวมนะครับ ผลรวมหมายถึงว่า ได้ครบเซตเลยนะครับหนึ่งได้สินค้านะครับสองได้ธุรกิจมาด้วยนะครับสามได้ท่องเที่ยวด้วยนะครับ อันนี้ถือว่า ถือว่าครบสมบูรณ์เลยนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นแบบนี้นะครับสามสี่อย่างอยู่ตอนนี้นะครับ ที่สมาชิกนะครับสามารถเลือกนะครับให้เหมาะกับตัวลูกค้าเองนะครับ ตัวลูกค้าบางท่านนะครับอยากไปเที่ยวอย่างเดียวนะครับ เราก็ใช้เซ็ตซื้อซื้อตั๋วท่องเที่ยวไปเลยนะครับไปเจอลูกค้าที่ อยากได้สินค้าด้วยนะครับ เราก็ ใช้เซตนี้เลยนะครับ จะมีสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ หนึ่งอยากทำธุรกิจด้วยนะครับ อยากทำธุรกิจด้วย แล้วก็อยากไปเที่ยวด้วยนะครับ อยากได้สินค้าด้วยครบเซตเลยนะครับ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นที่ ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับ ตอบโจทย์มากในการที่ว่าเราจะชวนสมาชิกนะครับ ให้มาเข้าร่วมกับธุรกิจของเรานะครับ เข้าร่วมแล้วนะครับ แล้วก็ถือว่า ได้เข้าร่วมแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นเป็นโปรโมชั่นที่ สนับสนุนส่งเสริมนะครับ การท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยนะครับ การท่องเที่ยวในประเทศนะครับ เพราะวันนี้เนี่ย หลังจากช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ ก็การท่องเที่ยวต่างๆนะครับซบเซาลงไปนะครับ เราจัดเขาเรียกว่าเรา จัดทริปนี้ขึ้นมานะครับ ก็หนึ่งนะครับได้ช่วยคนในประเทศด้วยให้เศรษฐกิจนะครับหมุนเวียนในประเทศนะครับ แล้วก็เราก็ได้ไปนำเสนอคนใหม่นะครับ เข้ามาทำธุรกิจกับเราด้วยนะครับ อันนี้ถือว่า เป็นผลประโยชน์พลอยได้ที่เยอะมากเลยนะครับ เราก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่อยากจะดันนะครับ อยากจะดันให้สมาชิกนะครับ ได้ใช้โปรโมชั่นนี้นะครับ ไปแนะนำคนใหม่นะครับ ไปแนะนำคนใหม่ ไปแนะนำคนที่อยากจะท่องเที่ยว ไปแนะนำคนที่อยากจะทำธุรกิจนะครับ วันนี้เขาทำธุรกิจแล้วเขาได้ของแถมคือการได้ไปเที่ยวด้วยนะครับ ถือว่าเป็น เป็นโปรโมชั่นที่ สุดยอดนะครับ สุดยอด เพราะวันนี้เนี่ย การที่เราไปเที่ยวนะครับ การที่เราไปเที่ยวมันก็จะมีเขาเรียกว่า มีภาพนะครับ สมมติตัวผู้นำเองนะครับ วันนี้จะมีรูปผู้นำนะครับ ที่ไปท่องเที่ยวทริปแรกนะครับนะครับ วันนี้เนี่ยทริปนี้นะครับ หรือภาพเหล่านี้นะครับ เราสามารถเอามาโปรโมทแล้วก็เชิญชวนคนใหม่ เชิญชวนลูกค้านะครับ ที่เขาอยากจะไปเที่ยวว่าวันนี้เนี่ยเราได้จัดแล้วนะครับ เราได้จัดไปครั้งแล้ว แล้วก็เป็นภาพที่สุดยอดมากนะครับ เป็นการล่องเรือยอชต์นะครับ อาหารการกินครบนะครับ ที่พักครบนะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับ ไม่ได้เขียนขึ้นมาลอยๆนะครับ โปรโมชั่นไม่ได้เขียนขึ้นมาลอยๆ เราทำจริง เราพาไปจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นภาพที่ได้มาเราก็สามารถเอาภาพเหล่านี้นะครับ เป็นสื่อนะครับ เป็นสื่อให้เขาเรียกว่าเป็นสื่อให้กับ ลูกค้านะครับ ลูกค้าหรือว่า ถ้าเห็นภาพนี้นะครับเป็นผมผมก็อยากไปเที่ยวนะครับเป็นผมก็อยากไปเที่ยวเพราะมันมีความเขาเรียกว่า มีความจริงมีความชัดเจนนะครับเราขายตั๋วท่องเที่ยวก็จริงนะครับเราได้สินค้าไปแล้วนะครับบางทีบางคนนะครับอาจคิดว่าบริษัทคงไม่พาไปหรอกนะครับอะไรอย่างนี้นะครับแต่ของเรานะครับบริษัทพาไปแน่นอนนะครับตรงนี้แล้วก็พาไปเที่ยวหลายที่ด้วยนะครับหลายที่ด้วย พาไปเที่ยวที่เกาะนะครับพาไปล่องเรือยอชต์นะครับหรือพาไปจุดชมวิวต่างๆนะครับอันนี้เราก็ช่วยเหลือถือว่า เศรษฐกิจในภูเก็ตด้วยนะครับเพราะว่าภูเก็ตในการท่องเที่ยวตอนนี้นะครับซบเซามากนะครับเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะคอยช่วยเหลือนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ส่วนอาหารการกินนะครับหรือที่พักโรงแรมต่างๆเนี่ยเราเข้าไปชุดหนึ่งนะครับเป็นร้อยกว่าชีวิตอย่างนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจตรงนั้นหมุนเวียนขึ้นมานะครับเราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยประเทศนะครับให้ ให้เศรษฐกิจเนี่ยได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีการช่วยให้พี่น้องทางภูเก็ตนะครับมีอาชีพด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรามีเขาเรียกว่าเรามีเพื่อนที่ภูเก็ตนะครับเรามีผู้นำที่ภูเก็ตเราก็สามารถเชิญชวนเขามาร่วมกับ ช็อปไลค์แชร์ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยเขาเรียกว่าสามารถช่วยให้ สมาชิกนะครับสามารถเชิญชวนนะครับสามารถเชิญชวนแล้วก็สามารถ นำไป บอกต่อลูกค้าได้เลยนะครับจะมีภาพต่างๆนะครับที่ที่สวยงามนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่สวยจริงๆนะครับถือว่าวันนี้เราไม่เดินทางออกนอกประเทศไม่ได้เราก็เที่ยวในประเทศนะครับก็ถือว่าได้อุดหนุนคนไทยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับที่ขับเคลื่อนนะครับถือว่าเป็นเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับปกติเราจะมีแค่สินค้าถูกไหมครับเป็นสินค้าแค่สินค้าอาหารเสริมสุขภาพสกินแคร์นะครับอยู่ในหมวดนี้แต่วันนี้เนี่ยเรามีตั๋วท่องเที่ยวด้วยนะครับเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งเป็นอีกสินค้าหนึ่งนะครับที่อยากให้สมาชิกนะครับได้เข้าใจได้เข้าใจแล้วใช้ เขาเรียกว่าใช้เครื่องมือนี้ใช้สินค้าตัวนี้นะครับได้เชิญชวนเพื่อน ได้ง่ายขึ้นนะครับบางครั้งเนี่ยเราไปชวนธุรกิจนะครับชวนทำธุรกิจเขาอาจจะไม่สนใจ แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าชวนกันไปเที่ยวนะครับชวนกันไปเที่ยวเที่ยวยังไงได้เงินเห็นไหมครับเที่ยวอย่างไรให้ได้เงินนะครับวันนี้เนี่ยเราขายโปรโมชั่นไปนะครับโปรโมชั่นท่องเที่ยวหรือขายตั๋วท่องเที่ยวไปนะครับเราก็จะมีคะแนนนะครับของตั๋วด้วยนะครับตรงนี้เราก็จะได้ค่าแนะนำนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่า พูดง่ายๆนะครับได้ทั้งเที่ยวนะครับชวนเขาไปเที่ยวนะครับแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับในนี้ลึกๆลงไปเนาะเดี๋ยวค่อยสมาชิกก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับในส่วนของรายได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ ผลลัพธ์นะครับที่เขาเรียกว่า หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวกันนะครับก็จะส่งผลให้เราเนี่ยสามารถทำงานนะครับ ทำงานได้มีพลังมากขึ้นเพราะเหมือนกับเขาเรียกว่าได้ชาร์จแบตแล้วนะครับได้ชาร์จแบตได้ชาร์จร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะครับแล้วก็มีกำลังนะครับในการทำงานแล้วก็ได้ภาพสวยๆนะครับมานำเสนอนะครับมานำเสนอกับลูกค้าใหม่นะครับลูกค้าใหม่ที่เขายังไม่เคยได้ไปเที่ยวนะครับหรือลูกค้าลูกค้าเก่าก็เหมือนกันนะครับหรือสมาชิกเก่านะครับที่ยังไม่ได้ไปเที่ยวนะครับรอบนี้ยังทันนะครับวันที่เขาเรียกว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยยังทันนะครับในรอบที่สองนะครับก็สมาชิกนะครับสามารถแนะนำนะครับคนใหม่ลูกค้าเก่าหรือว่าอะไรก็ได้หมดนะครับหรือคนเก่าจะไปเที่ยวอีกรอบนึงนะครับก็ได้อยู่นะครับตรงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นที่คอยส่งเสริมหลายโปรโมชั่นมากนะครับก็ถือว่าใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อ ตัวแทนสมาชิกของช็อปไลค์แชร์ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ชมไลฟ์นี้แล้วมาเจอนะครับก็อยากให้ติดต่อนะครับสมาชิกนะครับเราก็มีการ มีการเทคนิคไม่ว่าจะ มีการเที่ยวฟรีได้ด้วยนะครับแต่ต้องออกแรงทำงานนิดนึงนะครับมีเที่ยวฟรีมีซื้อตั๋วนะครับแล้วก็เข้ามาร่วมธุรกิจก็ได้ไปเที่ยวด้วยนะครับสามอย่างแล้วแต่เราพอใจแบบไหนนะครับเราจะเที่ยวฟรีเราก็เข้ามาทำงานนิดนึงนะครับ เราไม่อยากทำงานนะครับเราก็อยากซื้อตั๋วก็ได้เลยนะครับมี choice ให้เลือกนะครับแล้วก็หรือจะทำธุรกิจนะครับเข้าร่วมธุรกิจกับเรานะครับในในการที่จะซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าแล้วก็ได้ไปเที่ยวนะครับมีสาม choice ให้เลือกนะครับก็อยู่ที่ว่าตัวเราวันนี้เนี่ยเราชอบแบบไหนนะครับ นี่คือในส่วนของเขาเรียกว่าที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกันนะครับมันจะมีความสุขนะครับในการที่เราทำงานแล้วก็เราได้เงินไปด้วยนะครับรายได้ที่จะมาได้ยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องติดต่อสมาชิกของเรานะครับลึกๆลงไปเดี๋ยวก็คุยนอกรอบกันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผลลัพธ์ นะครับเราก็มีผลลัพธ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นต่างๆนะครับเราก็มีโปรโมชั่นไม่ว่า โปรโมชั่นการซื้อสินค้านะครับมาชิงรางวัลนะครับหรือโปรท่องเที่ยวนะครับทำคุณสมบัติได้นะครับไปเที่ยว ที่ต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาชมไลฟ์ใหม่หรือสมาชิกใหม่นะครับที่ยังไม่เคยรู้นะครับเกี่ยวกับ Kidhaithampen หรือช็อปไลแชร์ของเราสามารถดูที่เพจนะครับประวัติเนี่ยการท่องเที่ยวต่างๆคลิปต่างๆที่ไปนะครับก็มีหลายทริปอยู่นะครับที่พาสมาชิกไปเที่ยวนะครับสนุกสนานกันนะครับล่าสุดก็ทริปภูเก็ตนะครับอันนี้คือช่วงนี้ก็คือโควิด สิบเก้า นะครับระบาดเราก็ไปไหนไม่ได้เนาะก็เที่ยวในประเทศนะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับส่งผลให้สมาชิกเนี่ยสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำงาน นะครับตอนนี้ทำงานลุยกันมากเลยนะครับมีรายได้ตั้งแต่ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าคนที่เข้ามาใหม่นะครับภายในไม่ถึงเดือนนะครับก็รับรายได้หลักหมื่นกันแล้วนะครับก็อัพตำแหน่งกันเรื่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีผู้ที่รับรายได้หลักแสนนะครับก็หลายท่านอยู่นะครับในการที่ว่า เข้ามาร่วมงานกับช็อปไลแชร์นะครับอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นอีกผลงานหนึ่งอีกผลลัพธ์หนึ่งนะครับที่มีเครื่องการันตียืนยันนะครับจะมีรูปภาพต่างๆอยู่ในเพจของ Kidhaithampen นะครับก็ถือว่าสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็สามารถเข้ามาชมย้อนหลังได้ชมที่เพจนะครับสามารถเข้าไปค้นหานะครับที่เพจ Kidhaithampen นะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปภาพต่างๆนะครับหรือวิดีโอต่างๆนะครับอันนี้ก็สามารถดูย้อนหลังได้ดูความน่าเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผลลัพธ์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับในการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ สมาชิกนะครับตอนนี้ก็เขาเรียกว่ากลับมานะครับลุยงานกันเยอะเลยนะครับลุยงานกันเยอะ ลุยงานกันเยอะแล้วก็วางเป้าหมายกันอีกนะครับทริปนี้นะครับเราเชื่อว่า ไปกันเป็นร้อยชีวิตอีกนะครับในรอบที่สองนะครับก็ถือว่าเป็นอีก ฟังก์ชันงานหนึ่งเป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่ ที่ร่วมกันโปรโมทนะครับร่วมกันโปรโมทเพื่อให้ งานนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่ามีรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามที่สี่ที่ห้าก็จะตามมานะครับเราก็จะมีเศรษฐกิจที่ต่อไปเราก็จะอาจจะเปลี่ยนที่สถานที่เที่ยวนะครับที่ไหนสวยๆนะครับเราก็จะจัดทริปแบบนี้นะครับหมุนเวียนให้สมาชิกเนี่ยได้ไปผ่อนคลายกันนะครับแล้วก็สามารถเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยให้ทีมงานเนี่ยสามารถแนะนำคนใหม่นะครับหรือแนะนำลูกค้าใหม่เข้ามาทำให้เราเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าคุยกันง่ายขึ้นนะครับจากที่เราไปชวนเขา จากการที่เราไปชวนเขาทำธุรกิจตรงๆนะครับหรือจากการที่เราไปนำเสนอสินค้าอย่างเดียวนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งก็คือตั๋วท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือที่ สุดยอดมากนะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์หลายๆท่านนะครับเพราะว่าผมเชื่อวันนี้เนี่ยไม่มีใครไม่อยากจะเที่ยวนะครับทุกคนเนี่ยอยากจะท่องเที่ยวอยากจะพักผ่อนนะครับแต่พักผ่อนยังไงนะครับให้เกิดผลลัพธ์ให้เกิดรายได้นะครับแล้วก็ให้เกิดความสุขนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับที่นี่นะครับแน่นอนเลยช็อปและแชร์นะครับเราไปเที่ยวกันมาแล้วนะครับแล้วก็หลายทริปด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เป็นหัวข้อดีๆนะครับก็อยากให้สมาชิกนะครับ ได้แชร์ไลฟ์นี้ไปนะครับแชร์ไลฟ์นี้ไปแล้วก็ เราก็สามารถทำให้เพื่อนๆนะครับได้ดูไลฟ์นี้พอดูไลฟ์นี้เนี่ยเขาจะเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยนะครับ จะไปเที่ยวกับเรานะครับมีภาพสวยๆนะครับที่เพจด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เพจนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ที่ไลฟ์อยู่นะครับก็จะมีภาพสวยๆให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยเราทำจริงนะครับทำจริงไปจริงนะครับไม่มีการหลอกลวงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกไลฟ์หนึ่งนะครับที่ที่ฝากให้สมาชิกนะครับ ได้กดไลค์กดแชร์กันออกไปแล้วก็นำเสนอลูกค้าใหม่ๆนะครับวันนี้ก็ต้องฝากไว้ประมาณนี้นะครับในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆนะครับหรือวิธีคิดในการที่ว่าเราจะทำงานให้มีความสุขนะครับวันนี้ต้องขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ